ตาดุกตาดิกตาดุกตาดิก อี
<laughs>
อะไรของเธอเนี่ย
เท่ปะเท่ปะ
หลอนนะเธออย่ามาทำอย่างนี้นะกลางคืน
งั้นเอา
คนมีความรักคนมีความรัก
จังจะตลบแล้วจัง จะ
เธอ
หืมว่าไงคะ
พาเขาไปโรงพยาบาลหน่อยไป
ได้ได้ได้ว่าจะไปนอนเตียงเหมือนกันแข็งไหมแข็งปะ
กลัวชนะ
อ่ะให้ออกตัวก่อนเลยไป ยังไงตรงนั้นมันก็สโลว์อยู่ดีใช่ปะเออ เหมือนมีคนพยายามปั่นตาม แต่ปั่นไม่ทัน <laughs> มีคนปั่นไม่ทัน เอาวะเอาวะความพยายามจะจัด อ้อ
ไอ้
เฮ้ยสลบ เฮ้ยสลบ ชิบหายละสลบเฉย
สูดำ สูดำตายเหี้ยจักรยานชนตายเหี้ย กางเกงขาวๆเรียกเคสยังอ่ะ เรียกเคส เออตรง กลางเมืองอ่ะ
โอ้ยชีวิตนะ
เรียกเคสยังเรียกเคสแล้วเด้ง เรียกเคสแล้วเด้งทีนึง ถ้ายังไม่เรียกเด้งทีนึง
เรียบร้อยจักรยานลูกรัก บ๊ายบายพ่อไปโรงพยาบาลก่อนแซงแล้วแซงแซงดิผมสลบอ่ะ แล้วปั่นไปถึงไหนแล้ววะน่ะ <laughs> วนกลับวนกลับปั่นจักรยานวนกลับเอ้ยหายไปไหนวะ เอ้ยหายไปไหนวะ หายไปไหนวะเจอแต่จักรยานเจอแต่จักรยานอ่ะอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อเฮียหมอไม่มี เอาไปส่งคืนที่เดิมก่อน เอาไปทิ้งที่เดิมก่อน
ไอ้
ไม่นะ
สลบ
ถ้ากดเคสยังถ้ากดเคสยัง
มันเด้งไม่ได้
ถ้ากดแล้วเด้งอ้าว
<laughs> ไม่ได้มองทางอ่ะเมื่อกี้ เป็นไร ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ลุกขึ้นมาเลยดีแล้วเร็วๆแล้ว <laughs> เห็นเธอปั่นกลับมาอยู่เมื่อกี้
ใช่เขากำลังคิดว่าอีหรือว่าเธอสลบหรือเปล่า ใช่ปั่นกลับมาดู
โอเคโอเคไปโรงพยาบาลกัน <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยครับ
นี่ปิ๊กปิ๊ก
หืม
รถด้วย
ล็อกล้อแบบล็อกล้อล็อกล้อ
จะบูไหม
หืม
จะบูไหม
สบู่ต้องไปซื้อ เดี๋ยวเขาไปซื้อให้เอาปะ
ซื้อให้ด้วยซื้อให้ด้วย
โอเคเดี๋ยวมานะ เธอไปนอนพักผ่อนสมองเราก็ได้นะ เดี๋ยวมา
ไม่เอาเรานอนพร้อมกัน
ของเขามัน10เอง
คือเธอก็ไม่นอนเหรอ
ใช่เขา
จะนอนไม่นอน
นอนครับนอนครับเดี๋ยวมานะ
ค่ะ
ไม่ชีวิตกูน่าสงสารจังวะไปครับภารกิจซื้อสบู่ซื้อสบู่ซื้อสบู่ ลืมว่าต้องซื้อสบู่เขาน่าจะทำผมว่าเขาน่าจะทำไอ้ ตลาดไว้โรงพยาบาลหน่อยนะ เพราะว่าแบบ เผื่อลืมซื้ออะไรเงี้ยแล้วมันต้องวนกลับไปอีกรอบอะ ทำอะไรวะนะวัยรุ่นต๊อกตอกอะวิธีวัยรุ่นต๊อกตอกอะมาเต้นอะไรอยู่คนเดียว <laughs> มาเต้นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
แมวกวัก
หืม
แมวกวัก
อือฮึ อ่ะซื้อสบู่มาฝาก
ไปหาน้ำกัน
แอบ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 
เดี๋ยว เขาเห็นนะ
หืม
เดี๋ยวเขาเห็นนะ
เขายืนอยู่ข้างนอก
โอเค
เขายืนอยู่ข้างนอกเขามองไม่เห็น
จริงอ่ะ
จริง
เธอเอาหน้าชิดกำแพง
หืม
เธอเอาหน้าชิดกำแพง
ยังไง
ชิดกำแพงเลยเร็ว
ชิดกำแพง
ๆใช่ เดี๋ยว หันหน้ามาทำไม ไอ้บ้า
<laughs> เสร็จยัง
หอมไหม
สาบานว่าไม่เห็นจริงๆไม่ได้แอบดูด้วย
ว้าว
จริง
สีอะไร
<laughs>
สีอะไรคะ
ไม่รู้ก็ไม่ได้ดูไง
อ๋อ
ใช่ก็บอกแล้วว่าเฝ้าหน้าประตูให้ไงแบบมีคนเข้ามาอะไรอย่างงี้จะได้บอกว่าเออเธออาบน้ำอยู่นะอย่าเพิ่งเข้าไป
คิดว่าอยู่เป็น
อือฮึ
ตอบได้ดี
ใช่ เห็นปะ อุตส่าห์เฝ้าหน้าประตูให้เลย อาบน้ำเสร็จแล้วจะไปเปลี่ยนชุดปะเนี่ยหรือว่าใส่ชุดเดิม
ใส่ชุดเดิม ชุดนี้มันน่ารัก
อืม โอเค เอองานแต่งใครอ่ะ
พี่เคยแต่งงานอ่ะ
อืมงานแต่งใคร
ไม่รู้ว่าหยิบโทรศัพท์ไม่ได้อ่ะ
ใช่หยิบไม่ได้เหมือนกันมีปิ่นโตไหมหึ
เขามีอยู่นะเอาปะ
ไม่เขาถามถ้าเธอไม่มีจะได้ให้ไง
เขามีอยู่2 อัน
อ๋อโอเค
ก็อย่างนี้แหละ หมาหูดีอ่ะ
เฮ้ยวิสัน วิสัน วิสันกดวอลทีนึง
อ่า
ไปเจอกันที่ตลาดนะคะ
นี่จีบสาวใช้เสียงนี้ใครฟังนะ
นะครับ
<clears throat> เมลอน
อะไรวะมันยัง
เมลอน
เอา
เมลอน
<laughs> เราไม่ได้ยิน
ค่ะ
สวัสดีครับ
โคตรหื่นกามเลยอะ
เมลอนสวัสดีครับ
โอ้ยหลอนนะ
ไม่ถ้าหล่อนเสียงนี้ฟังนะ เมลอนสวัสดีครับ เมลอนทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ย ให้ผมไปส่งไหม
นี่ โรคจิตเลยอะ ไม่น่าจะรอด
อะไรกันวะเนี่ย ชนหนึ่งทีครับ โหดโหดจัดจัดพ่อหนุ่มคนนี้
เอาดีเธอแซงเขาเขางอน
ทำไมคำขู่น่ากลัวจังวะ
เอ๊เขาชนะ
ก็เธอบอกไม่ให้แซงอ่ะ
อ้าวก็เขาชนะไง
ไปที่ไหนคิดก่อนไปที่ไหน
ไปที่เราไปเที่ยวกันครั้งแรกดีกว่า จำได้ปะ
อืม จำได้จำได้ไกลอยู่นะ
ใช่ใช่เอารถยนต์ไปดีกว่าไหมอ่ะ
ได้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 
น่ารักอ่ะ
เป็นไงเขาเรียกว่า วิถีแบบว่าสุภาพบุรุษอะไรแบบเนี้ย เป็นหนึ่งนะมาร์คแบบ
เดี๋ยวมันใช่เหรอเธอ
หืม
มันใช่เหรอ
ที่แรก
ใช่ที่แรก
ก็ที่แรกที่ไปเที่ยวกัน
ที่ไหน
ฮะก็ตอน
ที่ไหน
ก็ก่อนที่เขาอันนี้ไงตอนที่เขาเป็นตำรวจนะ
ตรงไหน
ก็ตรงไกลๆนั่น เออเธอจำไม่ได้เหรอที่แรกอะ
เขาอะจำได้
แบบ แรกแบบแรกเลยนะแบบแรกแรกเลยอะแรกแบบแรกจริงๆอะ
อ่ะฮะเขาจำได้
อือฮึ ก็ไปตรงนั้นนี่ก็เธอบอกว่าให้ไปที่แรกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็ใช่ก็กำลังไปไง
จำได้หรือเปล่านะ
จำได้ ทำไมจะจำไม่ได้อะ
เธอ
หืม
เขามีอะไรจะบอกอ่ะ
แป๊บนึงนะ ว่าไง
เขาขอบคุณนะ
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำให้เขาอ่ะ
ครับ
ถึงมันจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะ
อือฮึ
เขาก็ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ
<laughs>
เขาอยากจะบอกว่า เขาอ่ะรักเธอมากเลยนะ
ครับเหมือนกันครับ
คือตอนแรกๆอ่ะเขาก็แบบว่า เขาก็คุยกับเธอแบบปกติใช่ไหมแต่
อือฮึ
เธอก็ยังแบบ เหมือนเดิมกับเขาตลอดอ่ะ
<laughs>
ยังทำตัวน่ารัก ยังเป็นแมวน้ำที่น่ารัก
เดี๋ยวมีรูปจะลงทวิตให้ดูด้วย
ฮะรูปอะไรเธอไปกับกิ๊กเหรอ
ไม่ไม่ไม่
รูป
แป๊บหนึ่งนะเอารูปแบบ <laughs> เห็นรูปในทวิตไหม
อืม
เห็นรูปในทวิตไหม
เห็น
ดูสิ <laughs> มันเลย1 เดือนมานานเราไม่ใช่หรอ
อืม ไม่ก็ตอนนั้นเรายังไม่คบกันไง
หืม
ใช่เราคบกัน1 เดือนแล้วนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ได้ได้ได้แป๊บนึงนะขอ คิดแป๊บนึง อ่าได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
เอาเพลงอะไรดีอะไรก็ได้เหรอ
ใช่เพลงอะไรก็ได้
โอเค แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใส พอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วเธอเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องนึกว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกิน สัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่แต่เธอชอบลงสตอรี่ฉันคนนี้ใจวาย เธอนั้นอาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ เธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ ก็หวังเธอมากกว่าสิ่งไหน คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เธอเป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นโจรเธอก็จะเป็นสาร ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใคร เฮ้ย เสร็จแล้ว
อ่ะ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ใช่ เธอ ลองให้ฟังบ้างดิ
ให้เขาร้องอ่ะนะ
อือฮึ
เพี้ยนอ่ะ
ร้องมาเลย
อืม
ก็อยากฟังอ่ะ
ก็เขาร้องเพี้ยนอ่ะ
ก็อยากฟังอ่ะไม่ได้เหรอ
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเขาร้องให้ฟังแป๊บนึงนะ
โอเค
เขาหาเพลงก่อน
โอเคค่ะ
เขาคิดไม่ออกแป๊บนึงนะ
หืม เพลงอะไรก็ได้ ก็ฟังได้หมดอ่ะ
ได้เพลงอะไรก็ได้ใช่ป่ะพูดแล้วนะ
ใช่เพลงอะไรก็ได้
ช่างช่างช่าง
ไม่เอาดีๆดีๆดีๆเอาเพลงดีๆเร็ว
เธอร้องก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาหาก่อนเขาหารอ
อืม อืมได้ได้ได้
โอเคค่ะ
ขอคิดแป๊บนึง
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดล ใจ หรือจะมีวิชา คาถาสะกดใจ ห้ามมองใครละให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจของฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอแค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย จะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจของฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เขาฟังเพลินอ่ะเขาเขินอ่ะ
อย่าบอกว่ายังไม่ได้คิดเพลงเหรอ
ใช่เขาฟังจนแบบเขาอมยิ้มอ่ะเธอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ห้ามไปทำตัวน่ารักกับใครนะรู้เปล่า
ครับครับครับ มามาเร็วเร็วเร็วรอฟัง
เขาร้องนิดเดียวได้ปะ
ได้ได้โอเคเมื่อกี้ลืมคีย์เอามาเอาใหม่ไหม
ท้องทะเลท้องฟ้าเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม บนสวรรค์เปิดทางให้คนว่างอย่างฉันบอกความในใจเธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนะ อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันและเธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอ้าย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 ก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อ้าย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันเขินฉันกลัวที่จะพูดไป จะปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนะ อยากให้เชื่อกัน พยายามคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันและเธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอ้ายอ้ายอ้าย อ้ายอ้ายอ้ายก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อ้าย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้า ใจ
จบแล้วเหรอ
ใช่จบแล้ว คิดเพลงได้ยัง
คิดได้แล้วเมื่อกี้ก็ซ้อมร้องอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะเสียงมันสูงอ่ะ
ก็ร้องเป็นเสียงเธอเลย
มันก็เพี้ยนอ่ะ
เพี้ยนไม่เป็นไร
โอเค ฮัลโหล
ครับ
โอเคเขาตั้งไมค์ละ
โอเคมารอฟังรอฟัง
ห้าวเหรอเขาร้องเพลงไม่พออ่ะ
มาร้องมาร้องมารอฟังอยู่
ฉันคิดว่ารักนั้นคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา เดินนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร ที่เธอแค่เพียงสบตาและวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เหมือนหยุดในห้วงนาทีนี้ฉันหัวใจ ลอยหยุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันโอ้ยมันสูงอ่ะ
<laughs> เคยนี่เอ้ยเพลงนี้เคยฟังเคยฟัง
เออก็มันสูงอ่ะเขาไม่กล้าร้องต่ออ่ะ พอเล่าแค่นี้แหละ
ครับโอเค ฝนตกบ่อยว่ะ
ห้ามกางร่มนะนั่น
หืม ทำไม ก็ให้ฝนหยุดตกไง
อ่ะฮะ ตอนแรกอ่ะเขาจะร้องอีกเพลงหนึ่งนะ
เพลงอะไรไหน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 ก็พูดแล้วร้องมาดิร้องมาร้องมา
ไม่ได้ร้องไม่ได้
ทำไมร้องไม่ได้
เขาลองแล้วไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ่ะ
ไม่ได้
นิดหน่อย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 
ไม่เอา
อยากรู้ไงว่าเพลงอะไร
เออไม่เดี๋ยวเขาไปฝึกร้องก่อน
โอเคโอเค อยากไปไหนต่อไหม
เอา ฮะ
อยากไปไหนต่อไหม
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ต้องว่ายน้ำอ่ะ
กลับเมืองกัน ไอ้อู่มีหลังคาแต่ทำไมฝนมันลง หึ อู่มันมีหลังคาแต่ทำไมฝนมันลงอ่ะ
ใครบอกว่าหลังคา
ใช่เหรอไม่ใช่หลังคาเหรอ
ใช่ไม่ใช่หลังคา คือตอนที่ก่อสร้างอ่ะ แบบมันเปิดไฟเพื่อฉายแสงไปหลังคา
น้ำมันจะถึงปะเนี่ยอุ้ย เฮ้ยโหด โหดจัดจัด
ดูไว้น้องดูไว้
โอ้โห
อย่าหือกับพี่เข้าใจป่ะ
โอเคครับกลัวแล้วครับโอ้โหต่อยกระจกแตกเลยอ่ะ กวาง
ทำไมอ่ะคนชื่อกวางโทรมาเหรอ
ไม่กวางเนี่ยด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะนู่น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  ไอ้ตรงในทวิตอ่ะเขาไปตรงไหนกันอ่ะ
ไอ้ทาวิสเหรอ
เออไอ้ตรงในทวิตอ่ะ มันคือตรงไหนอ่ะ
อืมเธอลองจอดดิเดี๋ยวเขาพาไปดูเพราะว่าน่าจะเป็นเส้นนี้ เพราะว่ามันมีห่วงยางด้วยใช่ป่ะ
อือฮึ
น่าจะเป็นบ้านแถวนั้นนะ
อืม
มันจะมีอยู่หลังนึงที่มันมีห่วงยางมีเรือ
คือเส้นไหนเนี่ย
อะ
ไม่เคยมา
จริงอ่ะ
ไม่เคยมาแถวนี้
ฮะเนี่ย บ้านหลังนี้นี่นี่ข้างหน้านี่นี่
อ๋อ อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่
อืมโอเค
เอ้าแล้วไปไหนอ่ะ
หึ ก็มาดูก็จำไว้ไงจำไว้จำไว้
เอ้า เอ้า
ก็ไว้วันหลังไง
อ๋อ
ใช่ไว้วันหลังจะได้มีที่ไง
ไงเขาเก่งไหมเขาเก่งไหม
จริงครับ เคยพาใครมาปะเนี่ย
เปล่า
แล้วทำไมรู้
ก็มันมีประเทศหนึ่งอ่ะมันเป็นจุดขายปลาตรงเนี้ย
อ๋อ
ใช่เขาก็จำได้
อืมโอเค อีกชั่วโมงหนึ่งชิงแท็กเอ้ยไม่ใช่เขาไปรับแท็กกันแล้ววะยังนี่หว่า ไม่ไม่พูดคนเดียวพูดคนเดียว โอ๊ย
ปึ้ง เรียบร้อย เอาไว้เสาอะใช่ถูกต้อง
มันคุมไม่อยู่คันนี้มันคุมยาก
ปึ้งไปอีกแล้วเสาหนึ่ง
ยัง
ข้างหน้ารถตำรวจเสยเลย
เอาจริงเหรอ ไม่ทันหรอกรถตำรวจแรงกว่าเยอะเลย
เออ แล้วก็เราแซงไงแล้วก็มีวิหาร
มันไม่ชูแขนอีกข้างหนึ่งวะ
อ่ะเขาไปออกเวรก่อน
หึออกเวรไปไหน
นะ
ออกเวรไปไหน ก็เผื่อมีเคสนอกเมืองไง
อ๋อ วอก็ไม่เข้าเนาะ
พออะไร
วอวอช่าง ตอนแรกอ่ะคือพอมาถึงใช่ป่ะ
อือฮึ
พี่โซบอกว่าให้ไปใส่เข็มขัด พอไปใส่ปุ๊บมันกลายเป็นชุดโป๊อะ โป๊เลยนะ
พี่ใส่ให้ดูก่อนเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ใช่แต่ว่าพูดอย่างนั้นคือมันก็ไม่ใช่ไม่สมควรมาพูดกับผู้หญิงหรือเปล่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้ามือแป๊บหนึ่งนะ
ได้ มาเขาอุ้ม
ได้ดิได้
มันทำไง
อ๋อท่าเหรอ
อือฮึ
แป๊บนะดูก่อน
ใช่แบบผมลองสปอร์ตแล้วมันจะแบบดิ้นดิ้นอ่ะแบบเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เลี้ยวยากชิบเป่งเลย
อ่ะอันนี้แหละ
แต่ถ้าเป็น FiveM มันจะแบบอย่างเงี้ยคันนี้
แล้วก็
แล้วก็อันที่73ใช่
แต่งเบรก
โอ้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่งนะ
โอเคค่ะ
โอ้ยมีลูกแง่ด้วย มาน้ำอยู่ไหมเนี่ยเบื่อเหรอ
เออ ตอนเมลอนไม่อยู่อ่ะพี่สมชายเห็นแมวน้ำไปคุยกับผู้หญิงปะ
ไม่มีเห็นแต่ไปตีคนอื่นอย่างเดียวเลย
จริงอ่ะ
อืม
เกเรอ่ะ
เกเรคนเนี้ย ออกตำรวจมากากันเลย
โห
มานานอ่ะอยากตีจะแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่ถ้าเกิดปีไม้นี่ก็คงแบบว่านะ ฟาดไม่ยั้ง
ยกใหม่